เอาละเราจะมาปราบสัตว์ประหลาดที่นี่กันเย่ได้รับภารกิจใหม่แล้วฮ่าฮ่า
นี่ แกก็เป็นสัตว์ประหลาดตัวหนึ่งเหมือนกันนะเจ้าต่อตอปิโด
ฉันไม่ใช่สัตว์ประหลาดนะวันนี้เราจะมากู้โลกละเอ๊ะ
แต่เป็นปีศาจลูกชิ้นใช่ปะ
เอ๊ะ
อะไรมาทำไม
เออ ฉันว่านะ
ออกซีนบ่อยเหลือเกินนะช่วงนี้เนี่ยเรตติ้งดีปุ๊บออกซีนปั๊บเลยใช่ไหมเนี่ย
เจ้าหมีฉันว่านะ
อะไร
เราไม่ต้องเป็นฮีโร่แล้วล่ะมีคนมาปราบสัตว์ประหลาดให้เราแทนแล้วดูสิ
โอ้เป็นตัวโกงมาตั้งแต่แรกแล้วเจ้าต่อตอปิโดไม่เคยเป็นฮีโร่เขาหรอกมีแต่คนกลัวพวกเรา
นี่ ฉันไม่ได้ scary ขนาดนั้นนะแกนั่นแหละเจ้าหมีเออ
แก scary scary แก scary teacher ด้วยบอกไว้ก่อนเลย
นี่ฉันไม่ใช่คุณครูใจร้ายนะจะบอกให้เอ๊ะแต่ว่า
เออไม่ใจร้ายเลยถือไม้ตีถือไม้บรรทัดตีเด็ก
<laughs> โอเคท่านผู้ชมครั้งนี้เนี่ยเราจะให้เดนจินะครับหรือว่า Chainsaw Man เนี่ยไปปราบปีศาจสัตว์ประหลาดที่เมืองแห่งนี้กันไปดูกันว่า
เขาเป็นเดนจิแต่แกคุณจิ
โอ้อ่าได้แหละครับไปดูกันทุกคนปะ
เอาคุณจิกับเดนจิเดินไปแล้ว
มาเดนจิฉันพบแล้วนั่นไงเป้าหมายสองตัวแรกไซเลนเฮดสองตัวคู่กันเลยโอ้โอ้
เสียงออกเฟรมติดเฟรมไปด้วย
โอ้ โอ้เจ้าหมีไม่ไปร่วมรบกับเขาเหรอฮะ
ทำไมฉันต้องร่วมรบมันเป็นคอนเทนต์ของเดนจิเข้าใจเปล่า Chainsaw Man ฉันไม่ใช่ Chainsaw Man เพราะฉะนั้นฉันจะยืนอยู่นิ่งๆ
แต่ฉันเคยเห็นแกเป็นเชนซอหมีนี่นา
Oh my God.
เงอ
เออส่วนแกก็เป็นเชนทอลูกชิ้นเหมือนกันน่ะ
นี่เดี๋ยวฉันจะคงนะแล้วแกไปงับมันได้ไหมเจ้าหมี
ไม่เอาไม่เอาอย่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 าขี้โกงอย่างนั้นดิ
เดี๋ยว
เราต้องให้เขาสู้กันเองเข้าใจเปล่า
<laughs> งั้นเชนซอช่วยฉันหน่อยได้ไหมครั้งนี้ฉันจะให้แกกู้โลกเลยไปเลย
ไปเลย ไปเลยให้กู้เลยให้
ฟื บโอ้โหหมุนแล้ว
ให้กู้ยี่สิบบาท
หมุนแล้วดีเป็นไง
อ้าวหมุนเลย
เจ้าไซเลนเฮด มาเลยสองตัว
รอบละบาทสามบาทแล้วสี่บาท
ดี หมุนหมุนหมุนดีหมุนเลื่อยขามันเลื่อยขามัน
ห้าบาท หกบาท
ปึ๊บ
เจ็ดบาท
มาดูกันว่าเชนซอจะไหวไหม
บาททะยักเร็ว
ปึ๊บเจ้าหมี
บาทหมดแล้วบาททะยักแล้วนั่นไงเก้าบาท
ว้าว โอ้โหเป็นไงงานหนักมะเจ้าเชนซอ
บาทเลยเห็นเปล่าบาทเลย
ฮะ
บาททะยัก
<laughs> บาดอยากอะไรเหรอนี่ไหน
เลนเฮดเป็นบาดทะยักตาย
มี มีอีกไหมเดี๋ยวดูซิ
นี่ฉันบอกไว้ก่อนที่เซเลนเฮดตายไม่ใช่เพราะว่าเรื่องของเซนทอร์นะแต่เป็นเพราะว่าสนิมเลื่อยสนิมอยู่ติดตัวตรงเลื่อย
เออ โอ้ยข้างหลัง
เป็นบาดทะยักตายว้าย
เดนจิข้างหลังเดนจิ
ฮะเดนจีตื้อมาเร็วเดนจีตื้อมาเร็วเร็วเร็วบาดทะยักเร็วบาดทะยักเร็วเร็วเร็วเอาให้มันเป็นบาดทะยักเอาบาดทะยักใส่มัน
เลื่อยมันเลย นั่นแหละ เอาบาดทะยักใส่มันเลย โอ๊ยฉันโดนจับแอะ
เอาเจ้าต่อตอปิโดโดนเดนจีตบตายเอา
ว้าบัก
ไม่ใช่เหรอ
ทำไมฉันโดนลูกหลงอยู่คนเดียวเลย อ๋อเดนจิดูฝั่งโน้นสิ
นี่มันการ์ตูน Siren Head นี่นะมีตั้งสองตัวดูดิว่ามันจะกินใครการ์ตูน Siren Head เอามีสามตัวนี่ว่า
เด้
ตายแล้ว จะสู้ได้ยังไง
เดี๋ยวเพลงอะไรเนี่ยเจ้าหมี
ก็การ์ตูน Siren Head ไงนี่มันคือการ์ตูน Siren Head นี่ไง ร้องเท่าไหร่ก็ร้องไม่เหมือนเดิมแล้ว เพราะไม่มีบท
นี่เด เดนจิช่วยฉันหน่อยเดนจิสามตัวเลยนะ
ทำไม
ไหวไหม
ไม่ต้องช่วยมันไปหาเรื่องมันอะไรนั่นแหละ
โอ้มันพ่น มาแล้ว
Siren Head ก็อยู่ดีๆของเขาเนี่ย
โอ้ยเดนจิ
นั่นไงโดนจับกินเลย
เดนจิ
นั่นนั่นนั่นเดนจีโดนจับกินแล้วเป็นไง
โอ้ โดนเป่าโดนเป่าลงไปข้างล่าง
โดนเป่าโดนเป่าเป็นไง Siren Head
ยังหมุนได้ อยู่หุยมันลงมาตามไปแล้ว
โอ้โห Siren Head กระโดดตาม
โอ้โห
Siren Head กระโดดลงไปนี่มันเหมือนหนังเกาหลีจริงเลย
ว้าว
มัน มันเนอะดูเหมือนหนังเกาหลีที่ชื่อว่าทัน
โดนดูดไปแล้ว
ทันทันนรกอะหนังเรื่องนั้นน่ะหนังเรื่องทันนรกอะเหมือนเรื่องเลยสามตัวใช่หนังใน
ใช่เหรอเจ้าหมี
Netflix เนี่ยหนังเรื่องทันนรกอย่างที่จับคนไล่ตืบเนี่ยดูดู
โอ้ยแต่ว่า เฮ้ยแต่แต่ฉันว่าเหมือนไอ้นี่มากกว่าอะไรนะ
ดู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  เหมือนอะไร
ไททันไททันไททันเนี่ยดู
ไททันอะไรเหลือตัวเดียวเนี่ย
โอ้ยเดนจิหมุนเดนจิหมุนนั่นแหละเรียบร้อย
นะ สรุปช่องเราจะเหมือน นี่เจ้าต่อตอปิโด
หา
ฉันอยู่บนตึกผมหันขึ้นมาเร็ว
ทำไม
ที่เดิมเนี่ยสรุปเรื่องของเราเนี่ยมันจะเป็นอะไรกันเนี่ยสรุปเป็น Chainsaw Man หรือจะเป็น Attack on Titan หรือจะเป็นหนังเกาหลีเนี่ยฮะฉันถามเลยดิโอ้มาทุกเรื่องเลยเนี่ย
นี่แก นี่แกไม่รู้เหรอเอาไปไหนแล้วอ่ะ อยู่ข้างบนใช่ไหม
ไปไหนเนี่ย
นี่แกไม่รู้เหรอว่าเจ้านี่อ่ะคือรีวายปลอมตัวมา
รีวายปลอมตัวมานี่แกจะบ้าอ๋อรีวายปลอมตัวหน้าเหมือนนารูโตะบอกว่ารีวาย ก็ลงเป็นตัวอะไรอ่ะจะถามอะไรเนี่ย
รีวาย ก็เราไม่รู้นี่ว่าในหน้ากากนี้คือใครกันแน่ไงเราไม่รู
อะไร ไหนเปิด้หน้ากากวันนี้ฮะไหนฮะเขาสร้างมดให้เปิดหน้ากากมาแล้วเนี่ย ไหน
The Mask Singer มาเนี่ย
ไหน ไหนถอดหน้ากากมาหน้ากากไม่ไฟฟ้าถอดหน้ากากมาแกร้องเพลงอะไรอะแกฉันอยากรู้ว่าแกเป็นใครอะ
แน่ มาเดนจิมีอีกมาโอ้นั่นไง
ไม่มี
บรัชหรอเจ้าหมีดูสิอะไรนะไม่มีเหรอ
ไม่มี
ไม่มีได้ไงอยู่ตรงหน้าแกเต็มเลยเนี่ยเห็นมาดูสิ
อยู่ตรงหน้าฉันตัวนึงเนี่ยฉันหันอยู่เนี่ยฉันมองอยู่เนี่ย
นี่ฉันฉันยิงนี่แหละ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 
เนี่ย
นี่แหละอุ้ยยิงได้ด้วยเป็นไง
ก่อนแค่ยิงมันก็ตายแล้วไม่ต้องลงไปบวกก็ได้มั้ง
โอ้แม่นมากโอ้โหมีตั้งหลายตัวเดนจิลงไปแล้วครับท่านผู้ชม
เดนจีลงไปว่าขนมดูดิปั่นเรียบเลยดูดูปั่นปั่น
ดู ว้า วโอ้โหปั่นนะครับปั่นนะครับ
ดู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 
เดนจิปั่นนะครับดูฟืบอ้อมมารอบหนึ่งนะครับ
จะเก่งเกินไปไหนเนี่ยฮะ
โอ พีสุดๆนะครับ
แกจะเก่งเกินไปไหนเนี่ย
โอ พีสุดๆดูโดนขย้ำไม่เป็นไรโดนขย้ำก็ไม่เป็นไรดีโอ้โหสุดยอด
ฮะ โอพี นี่นี่ตัวนี้อีกตัวนึงตัวนี้อีกตัวนึงนี่นี่
อุ้ยมีอีกมีอีกมีอีกเรียบร้อย โอ พี จริงๆนะครับตัวนี้ไม่มีใครมาหยุดยั้งเขาได้เลย
One eternity later.
วอดันมัน Siren Head ไฟแดงเหรอไฟเขียวไฟแดงไฟเหลืองจราจร นั่นไง
อ่า
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งจราจรใช่ไหมฮะ
จะทำอะไรอ่ะเจ้าหมี
เขารู้ๆกันอยู่ว่าจะทำอะไรนี่เปลี่ยนรถเลย
ป้า แกเสกรถมาทำไมเนี่ย นั่นไงติดอีก
ครับ ไปด้วย
นี่
ช่วยด้วย
นี่ฉันไม่ได้ทำนะเดนจิมันชน เดนจิ
ไปด้วยล้อหลุดเลย
ไหนขอดูสิ
อ่า ล้อหลุดอ่ะล้อหลุดล้อหลุด เปิดไฟกระพริบด้วยอ่ะจัดไปทุกอย่างไฟกระพริบนี่ปิ๊บปิ๊บปิ๊บ
นี่
ปิ๊บปิ๊บ
แล้วจะเสกรถมาทำไมนี่เดนจิจัดการหน่อยข้างหน้าไฟจราจรจัดการมันเลยลุยแล้วว้าวมาดูกันว่าเดนจิจะชนะไหมนี่ปัดไปเลยตกลงไปแล้ว
ปิ๊บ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 
วีวอวีวอวีวอ โอ้โดนเตะนะครับเดนจิโดนเตะโดนกระทืบดู แต่ไม่คาดามือเดนจินะครับดูปุ๊บปุ๊บปั่นปั่นเดนจิปั่นครับเดนจิสายปั่น ดี
อาเดนจีนิสัยไม่ดีชอบปั่น
ดู ปั่นจราจรนะครับ
อ่า
ดูปั่นจราจรอยู่นี่เอาเอารถมาจากไหน
ปั่น ขับรถขับรถบึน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 ไฟแดงฝ่าไฟแดง
รถมาจากไหน รถมาจากไหนเนี่ย
อ่า
เด้ เจ้าหมี
อะไร
แกเอารถมาจากไหนเยอะแยะเนี่ย ไปด้วยสิ
อ้าวก็ซื้อมาสิไปดิปาปาปาเร็วเร็ว
ได้ไปดูเดนจิหน่อย
ไปดูเดนจีเร็ว
เดนจิฉันมาแล้ว
บึนบึนบึ นบึนบึนบึ
ฟืบจัดการเลย
น จัดการเร็วจัดการเร็วไฟเขียวไฟเขียวขับได้ไฟเขียว
ฟื บ ไฟเขียวแล้วไฟเขียวแล้วโอ้
ไฟเขียวไฟเขียวรถล้อหลุดเลยไฟเขียวอะไฟแดงแล้ว
ล้อหลุดอีกแล้วล้อหลุดอีกแล้ว
อ่ะเนี่ยใครชอบฝ่าไฟแดงฮะล้อหลุดเนี่ยบอกไว้ก่อนเลยนะอยากให้เดนจีไปปั่นล้อล้อหลุดจะฝ่าไฟแดงมาก
ดี เดนจิช่วยฉันหน่อยสิยกยกรถไปหน่อยเดนจิมันไม่ควรขับตั้งแต่ล้อหลุดแล้วหรือเปล่าเจ้าหมี
เดี๋ยวเดี๋ยวรถทำสูตรบิน จี ที เอ ลอยได้ก่อน มาก่อนเร็วโอ้รถลอยได้เนี่ยสูตรบิน
เย้ฉันลอยได้ดูสุดเท่มากๆเลย
สูตรบิน อยากหรืออยากอยากอยากให้มันบินบ่อยากให้มันบินบ่เดี๋ยวทำให้มันบิน
ไหนๆอยากบินมากเลยขอเฮลิคอปเตอร์หน่อยอ๋ออ๋อ
นี่ไงเนาะสูตรบิน
บา
บินเลยเห็นปะเนี่ยบิน
ยโอ้โหโอ้โห
สูตรบิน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 เนี่ยเห็นป่ะสูตรบิน
ไม่มันไม่ใช่บินอย่างนี้เจ้าหวีโอ้โห
วิววิ
เออโอ้โหดีไง
ว วิ
โอ้โห
ว เนี่ยดูเดนจีสู้ไปแล้วกันเนี่ย
โอ้โห โอ้โห โอ้นี่มันตระกูล SirenHead หมดเลยนี่นาดูสิที่เราเจอในเมืองนี้เจ้าหมีอ่า
ก็ใช่ไงก็เราทำ Siren Head ไงเข้าใจเปล่า
อะอย่างนี้เจ้าเชนซอจัดการมันเลยเจ้าหมีหลบ
จัดการมันเลยเจ้าเพชรทองจัดการมันเลยจัดการมัน
ฟูบ นี่แน่เรียบร้อยอีกสองตัว
ตีมัน แค่นี้ เร็วเร็วเร็วจัดการมันเร็วจัดการมัน
อีกสองตัว โอ้โอ้ฉันโดนฉันโดนฉันโดน
นี่แน่
ฟึบเลื่อยมัน
นี่แน่
ฟึบ
เรื่อยมาเร็วเรื่อยมาเลยนี่แน่เป็นไงอ่ะ
นั่นแหละนั่นแหละฟึบ
สนิมสนิมขึ้นเลย Siren Head จะเดินมาทางนี้เจโซเบช่วยด้วยมันจะมาตืบฉันช่วยด้วยช่วยด้วยอ่านั่นแหละเรียบร้อย
โอ้ยเจ้าหมีระวัง จัดการเรียบร้อยโอ้โห
นี่กิ่งกลาง Chainsaw Man เป็นเพื่อนฉันเองบอกไว้ก่อนเลย
นี่เจ้าหมีฉันว่านะ
อะไร
ควร nerf เจ้าตัวนี้มะมันเก่งเกินไปแล้วอ่ะในโลกจีมอสเนี่ย
nerf ทำไม ขนาดไซตามะยังไม่เห็น nerf เลย
เอาละครับตอนนี้เดนจิเจอศึกใหญ่แล้วนั่นคือไซเลนเฮดที่มีปืนดูโอ้โห
ไอ้ไซเลนเฮดหุ่นยนต์กับเดนจิเลื่อยยนต์ดูดีว่าเด็กช่างยนต์จะมาตีกันเนี่ยดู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 
โว้ นี่ครับเป็นเด็กช่างเดนจินะครับโอ้โห
ไอเด็กช่างเดนจิกับเด็กช่างไซเลนเฮด
ไปเลย ไปแล้วยิงโอ้มันยิงมาโอ้ยมีกระทืบอีก
นี่ ดูดูดู อ่า นี่ไม่สนับสนุนให้การตีกันนะบอกไว้ก่อนเลยช่องนี้
ใช่ใช่ใช่
คนต้องอยู่ต่อนี่แต่อันนี้มันคือคอนเทนต์เข้าใจเปล่าเรากำลังจะจัดการปีศาจนี่แล้วเดนจิตีเราเป็นปีศาจว้าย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 
แต่เราจะจัดการปีศาจอุ้ยใครโดนดึงไปเจ้าหมีโดนดึงไป ว้าวมันเป่ามันเป่าออกมันเป่าออกโอ้โห
ว้ายมันเป่ามันเป่าโดนฉันเดนจิเดนจิสู้มันเร็ว
โอ้โหมันเป่าออก เดนจิสู้เขาเดนจิกระโดด
เดนจิสู้มัน
หลบกระสุนปืน
เดนจิกระโดดโอ้โห
โหดมาก
โอ้เดนจิกระโดดหลบกระสุนปืนแล้วไล่ฟัน
ระวังมือมันยืดได้เหมือนลูฟี่เลย
นี่นี่ฟัน ฟันตะตุ่มมัน
ระวังมือมือยางยืด
ฟันตะตุ่มเฮ้ยมันยืดยืดได้เอ้ามือยืดได้ก็ตายได้เหมือนกันนะบอกไว้ก่อนเลย
อ้าว เรียบร้อยเดนจิ
โอ้โหเดนจินายโหดมากนายนี่มันเท่จริงเลยเดนจิ
นี่ ฉันได้ข่าวว่ายังมีอีกสองตัวที่เป็นยักษ์ใหญ่เราต้องไปเผชิญอีก อันนี้ใหญ่ไปเจ้าหมีตัวใหญ่ไป
นี่ยังไม่เข็ดอีกเหรอ ยังไม่เข็ดอีกเหรอฮะ
ยังไม่เข็ดสิเดนจิต้องไปสู้อีกปะพวกเราไปแล้ว
ไปเร็ว
ไปแล้วพวกเรา
ไปเลยเดนจีไปแล้วไปเร็วเดนจีเดนจีเป็นไง
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเดนจิ ไปแล้ววืบวืบวืบมาโอ๊ยโอ๊ย
ฮะ นี่นี่ อ้าวนี่ไงตัวนี้ไงเดนจีไปบวกมันเลยไปบวกมันไปบวกมันเต้
โอ้โห เอา เอาเอาเดี๋ยว
อะไรกลัวทำไม มาบันนี้มานี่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 แหมฟันฟันเล็บขบมันมันก็ตายแล้วก็ตายเพราะตัวเนี้ยฮะฟันตรงเล็บขบอะ
นี่ เจ้าเหว
ตรงเล็บเท้ามันอะเล็บเท้าอะไรฮะอะไร
แล้วทำไมแกไม่สู้เองล่ะดูตัวมันเบลเลอร์ขนาดนี้เนี่ย
จริงๆอะฉันสู้เองได้แล้วก็ขยายตัวได้ไว้ก่อนเลยไม่อยากโชว์แต่คราวนี้
งั้นเดี๋ยวฉันจะโคงนะโคง
นี่ขยายตัว
Oh my god!
โอ้ โอ้
โอ้โห
คงมาล่ะคงมาล่ะ
โอ้โห โอ้โห ค
โอ้
ง นี่ เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว
เดี๋ยวอย่าอย่าใกล้เกินเจ้าหมีตัวมันใหญ่เกินไป หนีแล
เนี่ย
้วหนีแล้วพวกเรา
ว้าพลังไททันปัตตภี
เจ้าหมีอาละวาดแล้วคง คงก็
โอ้
เอาเดนจิไปไหนแล้วอ่ะโอ้เดนจิวิ่ง
เดนจิก็อยู่ตรงนั้นน่ะ
เดนจิวิ่ง
วิ่งทำไมอ่ะฉันไม่ได้ทำอะไรพวกแกซะหน่อย
เย่พ้นแล้ว ว่าฉันได้ข่าวว่าบอสใหญ่อยู่ในนี้แน่ๆเลย Chainsaw Man นี่เราต้องไปบุกมันนะแล้วก็มีลูกน้องมันอยู่ข้างๆน่าจะมีแค่ตัวเดียว
ไหนลูกน้องมันนะไหนตัวเนี้ยนะลูกน้องมัน
ใช่มีแค่ตัวเดียวแน่ๆปะ จัดการกับมัน easy มากๆเย
ไปเลยไปจัดการกับมันเลยไปเลยนี่ไงอ้าวอะไรเนี่ย
้โอ้โอ้โอ้โห โอ้โห
โอ้โห
โอ้
โอ้เรียกมันเป็นโดมิโนเลย
โอ้โอ้โหว้าว
ว้าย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 เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไม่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 เอาเดนจี
ว้าวว้าว ว้าว เดนจิ โอ้ปั่นเลยเดนจิปั่นเลย
เดนจีไปเลยเดนจีไปทะเลเทสไปเลยนี่แน่เรียบร้อยโดนโดนนี่เรียบร้อยกลายเป็นโกโก้หายไปซะ
นั่นแหละปั่นเลยเป็นโกโก้คันเลย นั่นแหละ เฟิร์หมุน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 
นี่แน่ หมุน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 เลยเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะหมุนหมุนหมุนเป็นไง
หมุนเร็ว โอ้โหหมุนเลย
นี่แน่
นี่
นี่แน่
ยังไงล่ะโห
นี่แน่ นี่นี่นี่เหลือตัวสุดท้ายตัวนู้นน่ะตัวสุดท้าย
ไหนโอ้นั่นไง
เห็นปะ
จัดการกับมันเลยโห เอเลนไททันยังเรียกพี่เลย
ยังไงล่ะเครื่องปั่นน้ำผลไม้ก็เรียกน้องอ่ะ
เอาละครับตอนนี้เราเจอศึกหนักแล้ว
นี่
แต่ว่านะโอ้โห โอ้โหโอ้โห
อะไร
มาอีกแล้วเหรอเชนซอหมี
ไอ้
โอ้
ไม่อยากเล่นแต่ต้องเล่นนี่
โอ้ นี่ครับเชนซอหมีมาช่วยแล้วนะครับในการพิทักษ์โลกพร้อมกับเดนจีนะครับมาดูกันว่าคู่หูนี้จะร่วมมือกันได้หรือไม่นะครับไหนบุกเลยพวกเรา
โอ้งิ่ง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 ดูมันวิ่งเร็วดูฉันวิ่งฉีช้ามาก
ไปละโอ้โหแงงแงง แงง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 
งิ่ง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 
เดนจิอุ้ยเดนจิติดข้างบน
งิ่งงิ่ง งิ่งงิ่งฟันเลยนี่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 
ฟันมันอันนี้คือบอสใหญ่เลยนะลาชบอส
นี่นี่ นี่นี่นี่เลื่อยขาเลื่อยขาเลื่อยขาเก้าอี้เลื่อยขา
จัดการขามันก่อน ฮึดจึดจึด
นี่เลื่อยขาเลื่อยขาเลื่อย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 ขา
ฟืด ฟืดเป็นไงบ้างเจ้าหมี
เลื่อยขานี่ไงเลื่อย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 ขาเลื่อยขา
โอ้โห ได้ผลไปเนี่ย
นี่นี่นี่เลื่อยขา
โอ้ยอุ้ยมันจะจับระวังมันจับโอ้
อ้าว
เอาแล้วทำไมเป็นตัวเดียว เอาเจ้าหมีไปไหนอะ
เกิดใหม่แล้ว
ทำไมตัวหลุดออกจากร่างอะ
ไอ Chainsaw Man ไปไหนอะ
โอ้แล้วตัวนี้อะไรเนี่ย
กระสือแมนหรือไงฮะ
เชนซอแมนไม่อยู่หรือว่าเชนซอแมนสละร่าง
เขามีแต่เสียสละสละชีพอันนี้มีสละร่างด้วย
แล้วไปไหนเนี่ยจะไปหายแล้วไงปีศาจ
ไอ้ไม่เป็นปีศาจแดงไม่ใช่เหรอฮะนี่มันลิเวอร์พูลหรือแมนยูเนี่ยฮะ
ปีศาจกับ ปีศาจกับหัว นี่ฉันต้องยิงมัน
อ๋อปีศาจเก่าหัว
ฉันต้องยิงมัน
ปีศาจ ปีศาจ
นี่แน่
ปีศาจนี่ไงปีศาจ
ปิดคลิปให้หน่อยสิ
ส่วนไงอันนี้ก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ละกัน Chainsaw Man สุดท้ายก็แพ้
นี่ถือว่าเจ้ากันต่างหาก